วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกแบบจัดเต็มกับรถออฟโรดที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ Mitsubishi J5 Jeep รถสายลุยที่ถูกพูดถึงในกลุ่มคนรักออฟโรด ด้วยดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถทหาร ความแข็งแกร่งแบบรถใช้งานจริง และชื่อชั้นของ Mitsubishi ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น และในคลิปนี้ผมจะพาไปดูทุกมุมตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะการขับขี่จริงการลุยออฟโรดภายในความคุ้มค่ารวมไปถึงราคาที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi J5 Jeep ต้องบอกเลยว่าดุดันตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถมาในทรงเหลี่ยมคลาสสิกสไตล์รถทหารแท้ๆด้านหน้าดูแข็งแรงด้วยกระจังหน้าทรงตั้ง ไฟหน้าดีไซน์เรียบแต่ดูบึกบึนกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่พร้อมรับแรงกระแทกเวลาเจอเส้นทางโหดๆความสูงจากพื้นถึงตัวรถถือว่าสูงมาก ทำให้มั่นใจได้เลยว่าลุยน้ำลุยโคลนหรือข้ามอุปสรรคต่างๆได้สบาย มองด้านข้างจะเห็นได้ชัดว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานออฟโรดจริง ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับยางออฟโรดเส้นโตระยะ overhang สั้นทั้งหน้าและหลัง ช่วยให้ขึ้นเนินชันหรือไต่หินได้ง่าย ประตูรถดูหนาแข็งแรงบานพับแน่นหนาให้ความรู้สึกทนมือมาก ด้านท้ายมาพร้อมยางอะไหล่ติดฝากระโปรงหลัง เพิ่มความเท่แบบรถจี๊ปคลาสสิกและยังใช้งานได้จริงเมื่อออกทริประยะไกล ในเรื่องของโครงสร้าง Mitsubishi J5 Jeep ใช้แชสซีแบบแชสซีคานหรือ Ladder Frame ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของรถออฟโรดตัวจริง โครงสร้างแบบนี้ช่วยให้ตัวรถรับแรงบิดและแรงกระแทกได้ดีมากเมื่อขับบนเส้นทางวิบาก ตัวถังดูแข็งแรงวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกทนทาน ไม่บอบบางเหมาะกับการใช้งานหนักในระยะยาว มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์และสมรรถนะ โดย Mitsubishi J5 Jeep คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล ขนาดประมาณ 2.4 ถึง 2.8 ลิตรขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อยจุดเด่นของเครื่องยนต์ไม่ใช่ความเร็วปลาย แต่เป็นแรงบิดที่มาเต็มตั้งแต่รอบต่ำ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการลุยออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นการไต่เขาลากรถขึ้นจากโคลนหรือขับผ่านทรายลึกๆเครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีและมั่นใจ การขับขี่บนถนนทั่วไปเครื่องยนต์ให้ความรู้สึกนิ่งหนักแน่นอัตราเร่งอาจไม่ได้หวือหวาแบบรถ SUV เมืองแต่ให้พลังที่ต่อเนื่องและมั่นคง เกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งถูกออกแบบมาให้ทนและเหมาะกับการใช้งานหนัก ระบบเกียร์ 4 Wheel พร้อมเกียร์ Low ถือเป็นจุดเด่นสำคัญ เมื่อเข้าโหมด 4L จะช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำมากในเส้นทางยากๆ ถ้าพูดถึงการลุยออฟโรดต้องบอกเลยว่านี่คือจุดที่ Mitsubishi J5 Jeep แสดงศักยภาพออกมาอย่างแท้จริงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบจริงจัง พร้อม diff lock และระยะใต้ท้องรถที่สูงทำให้สามารถผ่านเส้นทางโคลนหินทรายและทางป่าได้อย่างมั่นใจช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ ซับแรงกระแทกได้ดีช่วยให้ล้อสัมผัสพื้นตลอดเวลาเพิ่มแรงยึดเกาะในทุกสถานการณ์ เวลาขับบนเส้นทางหินหรือทางขรุขระ ช่วงล่างมีการยืดตัวที่ดีทำให้รถไม่เสียการทรงตัวพวงมาลัยอาจจะหนักบ้างแต่ให้ความแม่นยำสูงเหมาะกับการขับในเส้นทางเทคนิคสำหรับสายลุยทรายหรือเนินทรายรถคันนี้ก็ทำได้ดีมากแรงบิดมาไวช่วยให้รถไม่จมง่าย และถ้าลดลมยางก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทอไรได้อีกระดับ การลุยน้ำก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ด้วยตำแหน่งท่อไอดีที่ค่อนข้างสูงและการซีลชิ้นส่วนที่ดีทำให้สามารถลุยน้ำท่วมขังหรือข้ามลำธารตื้นๆได้อย่างสบายเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเดินทางในพื้นที่ชนบทหรือเส้นทางธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi J5 Jeep เน้นการใช้งานเป็นหลักไม่ได้หรูหราแต่ดูแข็งแรงและใช้งานง่ายแผงคอนโซลออกแบบเรียบปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ใช้งานสะดวกแม้ใส่ถุงมือวัสดุภายในเน้นความทนทานทำความสะอาดง่ายเหมาะกับรถสายลุยที่ต้องเจอฝุ่น โคลนและคราบสกปรกบ่อยๆ เบาะนั่งให้ความกระชับรองรับสรีระได้ดีเวลาขับในเส้นทางขรุขระจะช่วยพยุงตัวไม่ให้เมื่อยง่าย ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่ใช้สอยพอสมควร นั่งเดินทางไกลได้จริงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าใช้งานได้ดีมาก โดยเฉพาะเมื่อพับเบาะหลังจะสามารถบรรทุกอุปกรณ์แคมปิ้ง เครื่องมือหรือสัมภาระขนาดใหญ่ได้สบาย ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยอาจไม่ได้ล้ำสมัยเท่ารถ SUV เมือง แต่มีฟังก์ชันที่จำเป็นครบเช่นหน้าจอ Infotainment ระบบเชื่อมต่อบลูทูธช่อง USB และระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ซึ่งหลายคนที่ชอบรถออฟโรดจริงๆ จะชอบรถที่ระบบไม่ซับซ้อนเพราะดูแลง่ายและทนทานในระยะยาว การขับขี่บนถนนปกติ ช่วงล่างจะค่อนข้างแข็งตามสไตล์รถออฟโรดทำให้รับรู้พื้นถนนได้ชัดเจนเสียงลมและเสียงยางอาจมีบ้างเมื่อวิ่งความเร็วสูง แต่ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้ การทรงตัวบนทางตรงทำได้ดีเบรกให้ความมั่นใจเหมาะกับการเดินทางไกล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ในระดับมาตรฐานของรถออฟโรด เครื่องยนต์ดีเซลช่วยประหยัดกว่ารุ่นเบนซิน ในการใช้งานในเมืองอาจกินน้ำมันมากขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นทางไกลหรือความเร็วคงที่ถือว่าทำได้ดี ส่วนการลุยออฟโรดแน่นอนว่าสิ้นเปลืองมากขึ้นตามสภาพการใช้งาน เรื่องการดูแลรักษามิตซูบิชิขึ้นชื่อเรื่องความทนทานเครื่องยนต์ดีเซลมีอายุการใช้งานยาว อะไหล่หาไม่ยากในหลายประเทศ ถ้าดูแลตามระยะรถคันนี้สามารถใช้งานได้ยาวหลายปีแบบไม่จุกจิก มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย Mitsubishi J5 Jeep คาดว่าจะตั้งราคาไว้ในระดับกลางเมื่อเทียบกับรถออฟโรดแท้ในตลาด ถูกกว่ารถระดับตำนานอย่าง Jeep Wrangler หรือ Land Cruiser บางรุ่นแต่ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงเหมาะกับคนที่อยากได้รถลุยจริงในงบที่จับต้องได้ โดยรวมแล้ว Mitsubishi J5 Jeep คือรถออฟโรดตัวจริงสำหรับคนที่รักการผจญภัย ไม่เน้นความหรูแต่เน้นความอึดถึกทนและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่พาไปได้ไกลกว่าแค่ถนนดำ รถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดติดตามและแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาว่าคิดยังไงกับ Mitsubishi J5 Jeep และคุณจะพามันไปลุยที่ไหนเป็นที่แรกครับ